เอา Supplier ของเราไปไปใช้ในการเปิดบริษัทส่วนตัวป้องกันยังไงดี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถือว่าต้องระวังสำหรับการทำธุรกิจ เพราะวันนี้การที่เราทำธุรกิจมาได้เนี่ยมันเกิดจากการที่เรามีความสามารถในการหาสินค้า สามารถที่จะคิดสินค้าที่มันตอบโจทย์ แล้วก็ส่งออกไปในตลาด จนเกิดยอดขายจนเกิดการเติบโต และหลาย ๆ ครั้งนั้นก็คือความลับของธุรกิจของเราที่เติบโต ก็คือความสามารถในการคัดเลือก Supplier เพราะฉะนั้นวันนี้ Supplier หรือคู่ค้าของเราเนี่ยที่เขาคอยเสิร์ฟไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ หรือว่าเป็นแหล่งผลิตที่เราสามารถหามาได้เนี่ยนั่นคือเคล็ดลับในเรื่องของการธุรกิจให้โต แต่หลายครั้งเจ้าของธุรกิจอาจจะเจอว่าลูกน้องของเรานี่แหละแอบติดต่อแอบประสานงานเอา Supplier ของเราเนี่ยเตรียมนำไปใช้ในการเปิดบริษัทของตัวเอง หรือบางคนก็เอาไปเพื่ออยู่กับคู่แข่งอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากจะป้องกันปัญหาในการโดนดึง Supplier ออกไป อยากให้ผู้บริหารทุกคนได้ลองทำสิ่งนี้ อย่างที่ หนึ่ง การสร้าง relationship เรื่องความสัมพันธ์ยังคงเป็นประเด็นสำคัญในการทำธุรกิจ ถ้าวันนี้คุณมีความสัมพันธ์ที่ดี มี connection ที่ดี เราก็จะสามารถรักษาคนที่เกี่ยวข้องในธุรกิจของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ภายนอกหรือภายในกับ Supplier ก็เช่นกัน คุณจะต้องมีกระบวนการในการสร้างความสัมพันธ์ อย่างน้อยการทำงานร่วมกันเนี่ยจะต้องไม่ได้มองแค่มุมของ commercial ไม่ได้มองแค่ผลประโยชน์กำไรขาดทุนอย่างเดียว แต่มองในเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วย ถ้าวันนี้คุณให้เกียรติ Supplier มากพอ มีปฏิสัมพันธ์รู้หน้ารู้ใจกันมากพอ เราก็จะสามารถรักษาเขาไว้อยู่กับเราได้ อันที่ สอง อย่าลืมมีสัญญาที่เป็นธรรม วันนี้เรื่องข้อตกลงและ agreement ยังไงก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อให้สนิทกันแค่ไหน อย่างน้อยเราก็ต้องมีสัญญาบางอย่างที่เป็นรูปธรรม เมื่อไหร่ที่มีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันจะได้มีหนทางในการดำเนินการทางกฎหมายได้ แต่วันนี้หลาย ๆ คนจะเจอว่าไม่มีข้อกำหนด ไม่มีข้อผูกมัด ไม่มีข้อสัญญาอะไร แล้วก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยเวลาที่ Supplier เขาไม่รู้เนี่ยเขาก็จะไปทำบางอย่าง โดยที่เขาไม่ได้คาดคิดหรือคิดน้อยเกินไป ข้อกฎหมายเป็นสิ่งที่ทำให้คนเรามีสติมากขึ้น การมีข้อกฎหมายชัดเจน มีข้อตกลงชัดเจนครับจะทำให้ Supplier มีความระมัดระวังในการทำอะไรบางอย่างที่มันละเมิดข้อตกลงกับเรา อันที่ สาม ก็คือทุกธุรกิจจะต้องมี Supplier สำรอง วันนี้อย่าฝากอู่ข้าวอู่น้ำของเราไว้กับ Supplier เพียงแค่เจ้าเดียว อย่าไปคิดว่าโอ้โหไม่มีใครที่จะทำให้เราได้ดีเท่ากับ Supplier เจ้านี้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นเขาเนี่ยดีที่สุด ผมบอกเลยว่านี่คือข้อที่อันตรายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนในธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบ เรื่องของแรงงาน เรื่องของสินค้า เรื่องของการจัดส่ง เรื่องทุกอย่างที่เกี่ยวกับ operation ในเรื่องของการทำธุรกิจ คุณจะต้องมี Supplier ในแต่ละกระบวนการหลาย ๆ เจ้าเสมอ เพื่อเอาไว้เป็นคู่เปรียบเทียบแข่งขัน และเมื่อไหร่ที่ Supplier บางเจ้าเริ่ม performance drop เราจะต้องบอกเขาได้ว่าเรามีตัวเสียบ เราไม่ได้เป็นของตายสำหรับเขา อันนี้จะสามารถช่วยควบคุม performance ของ Supplier ได้ด้วย และอันที่ สี่ ก็คือเราจะต้องสร้างแบรนด์และ vision ของเราให้แข็งแรง บางครั้ง Supplier ของเราเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าการคบกับเราเนี่ยทำให้เขา ได้ผลประโยชน์หรือมีโอกาสมากแค่ไหน นั่นคือหน้าที่ของเราครับ บางคนเข้าใจไปเองว่าเราจ้างเขาก็เหมือนเป็น job แต่เขาไม่ได้รู้ว่าเรากำลังวางแผนจะขยายไปอีกเท่าไหร่ เมื่อก่อนเราคุยกับเขาตอนยอดขายประมาณสัก สิบ ล้านต่อปี แต่วันนี้เรากำลังคุยกับเขาในฐานะร้อยล้านต่อปี แปลว่าถ้าเขาคบกับเราโอกาสของเขาก็จะเติบโตมากขึ้น วันนี้หลายคนเนี่ยไม่ได้สื่อสารวิสัยทัศน์ไปถึง Supplier ด้วยทำให้เขาก็เลยมองเราเป็นแค่ shop by shop case by case มองกันเป็น job job แล้วก็คิดราคาเป็น job job เพราะฉะนั้นวันนี้เราสามารถที่จะบริหาร Supplier โดยการนำเสนอ direction หรือ vision ให้เขาเห็นได้ด้วยว่าถ้าเขาคบกับเราบอกเลยว่าเขามั่นคงและปลอดภัย Supplier เนี่ยไม่ได้ต่างกับพนักงานของเราเลยครับเขาเองก็คาดหวังกับเราเหมือนกัน ถ้าเราโตจริงๆเขาก็โตไปด้วย แต่บางครั้งเขาไม่รู้ว่าการเติบโตของเรามีผลกับเขา นั่นคือหน้าที่ของผู้บริหาร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ สี่ อย่างที่อยากให้กลับไปทำก็คือ ถ้าวันนี้คุณมีการบริหาร Supplier ที่ดี มีการป้องกันได้ครอบคลุม อย่างน้อยเนี่ยเวลาที่เราจะโดนลูกน้องของเราเนี่ยทุจริตในการไปติดต่อลับหลัง มันก็จะมีโอกาสลดลง Supplier ก็จะมีความกังวลในการที่จะทรยศและหักหลังเรา เพราะเขาคงไม่กล้าแลกหรอกครับ ถ้าวันนี้เราเป็นธุรกิจที่มีอนาคตแล้วกำลังจะเพิ่ม volume ในการส่งมอบงานให้กับเขา เขาก็จะต้องระวังมากขึ้นในการไปรับเล็กรับน้อยแล้วมันไม่คุ้มค่ากับธุรกิจของเขาเอง ถ้าถึงวันหนึ่งเราตัดเขาทิ้งเขาลำบากอย่างนี้ก็จะทำให้เราป้องกันได้ดีมากขึ้น ธุรกิจของใครติดปัญหาอยากได้ทางออก ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ